สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็มาดูโกดังของเราค่ะ ตอนนี้รื้อหมดแล้ว เหลือแต่เศษปูนค่ะ ว่าจะเอาไปถมโกดังอยู่ เราอยู่ที่เดิมค่ะ ตรงที่นี่แหละ พิษวูกับควายค่ะ กัดกัน พิษวูกัดควาย ตอนนี้ควายไม่รู้อยู่ไหนนะคะเนี่ย ว่าจะแจ้งความว่าทำไมไม่ช่วย มันก็มีหลายเหตุผลค่ะ เพราะว่าตัวเองก็เป็นคนกลัวอยู่แล้ว ขนาดเจ้าของเขายังเอาไม่อยู่ค่ะ พิษบูตัวนี้ เราไม่ใช่เจ้าของนี่ถ้าไปนี่ก็คือกลัวโดนนะคะ นู่นควายอยู่นู่นค่ะ ไกลๆนู่น น่าจะเป็นพี่น้องกันค่ะ น่าจะเป็นน้ากับหลานกันมั้ง ได้ยินพี่คนนั้นพูดอยู่ว่าหมาน้าผมนี่แหละ ว่าจะไปช่วยอยู่นะ แต่พี่เขาบอกว่าไม่เป็นไร หมาน้าผมเอง พี่เขาบอกแบบนี้นะคะ เราก็เลยไม่ไปยุ่งค่ะ เพราะว่าเผื่อไปตีหมาเขานี่กลัวมันเป็นอะไรมาเสียค่าเสียหายอีก พี่เขาบอกว่าไม่เป็นอะไรแล้วก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยนะคะ มันก็เป็นกระแสดราม่าในเพจนะ ตอนนี้ยอดคนดูน่าจะหลายล้านนะ2 ล้าน คนเข้าถึงเกือบ5 ล้านแล้วค่ะ คนดูน่าจะประมาณ2 ล้านเกือบ3 ล้านแล้ว
วันนี้ผมมีแอปดีๆมาแนะนำ 69live.com แอปนี้มี stream สาวสวย ทั้งที่อยู่ใกล้และที่ทางแอปแนะนำ สามารถเข้าไปคุยหรือเลือกสรรได้ตามใจชอบ เพียงแค่สมัครแอปเท่านั้น รออะไรอ่ะ สมัครเลย ดาวน์โหลดฟรีและสมัครฟรีด้วยนะครับ 69live.com หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างคอมเมนต์ สาวๆสวยๆกำลังรอท่านอยู่
เราก็ปิดคอมเมนต์นะคะ ไม่ให้คนคอมเมนต์ได้ บางทีไปพาดพิงถึงเจ้าของ แต่แน่ๆก็คือคนถ่ายอะค่ะ ด่าคนถ่าย แต่หนูก็ไม่เป็นอะไรหรอก <laughs> ปิดคอมเมนต์ไว้ดีกว่า นี่ค่ะ เอามาใส่เหล็กของตัวเองนะเด็กๆก็ได้ใส่ชุดกันคิตตี้คือแต่ว่า ตรงนี้จะให้เช่าประมาณ10 ปีหรือ20 ปีหนูก็ไม่รู้นะคร่าวๆนี่แหละค่ะ ประมาณ20 ปีนะ ต้องรื้อออกให้หมดค่ะ เอาในส่วนที่เป็นของเราออกให้หมด แล้วก็เขาจะมาทำเป็นโรงเหล็ก ยังดีที่มีแมคโครอยู่ค่ะ กาฟิลก็อยู่บางนา ตรงนี้ก็ต้องเคลียร์ลิ่งเอาปูนเศษปูนออกให้หมดค่ะ ดีกว่าให้เขาไปทำที่อื่น เพราะว่าเศษปูนตัวนี้คือมันมีประโยชน์สำหรับตัวเราค่ะ เพราะว่าต้องเอาไปถมที่อยู่โกดังค่ะ ถมสระตัวเอง ดีกว่าวิ่งดินไกลๆค่ะ นี่เทรลเลอร์คือใช้ร่วมกันนะ ที่อยู่นี่ก็ประมาณ2 ไร่กว่าค่ะ2 ไร่ครึ่งๆนี่แหละ ยาวมาจนถึงนี่เลยนะ ตอนแรกมันเป็น ร้านอาหารค่ะ มาเปิดได้2 เจ้าแล้วก็ พากันเจ๊ง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะต้นตะเคียนหรือเปล่านะ พอดีว่า เสี่ยท็อปไปเอาตอตะเคียนมา2 ตอค่ะ อยู่นู่น คนมาอยู่ก็อยู่ไม่ได้ค่ะ ฝันว่า ให้เอาต้นตะเคียนตอต้นตะเคียนนี้ออกให้หน่อย ฝันแล้วค่ะฝันประมาณ 2-3 ครั้งนี่แหละ ทั้งสองคนเลยฝัน บอกว่าเอาออกให้หน่อย เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันอยู่ไหน มีคนมาเอาออกครั้งหนึ่งนะ แต่รถแมคโครคว่ำค่ะ ยังไม่มีคนเอาออกได้เลย นะคะ ต้นใช่ตอตะเคียนหรือเปล่า2 ตอค่ะ มีเจ้าของร้านเขาฝันว่า ให้มาเอาออกให้หน่อย เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่รกอะค่ะ เพราะว่าคนไม่รู้ว่ามีตอตะเคียนอยู่ นี่น่าจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวท็อปแกเอาไม้เอาอะไรมา ทิ้งไว้ตรงนี้แหละ ฝันว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะ แล้วก็เจ้าของเขาก็ มาดูค่ะ เจอจริงๆ2 ตอค่ะ เดี๋ยวไปไว้ตรงนู้น เหล็กตรงนี้ก็จะเอาไปทำโกดัง ไม่ใช่โกดัง เอาไปทำเป็นออฟฟิศค่ะ ที่รองรับลูกค้า ได้เหล็กได้โต๊ะ ตอนแรกมันเป็นร้านเนื้อย่างค่ะ เป็นร้านเนื้อย่างก็เจ้าของเขาก็อยู่ไม่ได้ ร้านที่สองก็เป็นร้านอาหาร ตอนกลางคืนนะคะ มาอยู่สองเจ้าก็อยู่ไม่ได้ ฝันเหมือนกันหมดค่ะ ฝันว่าเอาต้นตะเคียนสองตอนี้ออกให้หน่อย หรือต้องให้เจ้าของคนที่เอามา <laughs> เอาออกหรือยังไง เคยเอาออกครั้งหนึ่งแล้วนะ แต่เสี่ยท็อปแกไม่รู้ว่ามีรถแมคโครมาคว่ำตอนเอาออกอะค่ะ มาคว่ำก่อนแล้วก็เอาออกไม่ได้เลย รออยู่ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนเอาออกอะค่ะ เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่ ตรงนี้ก็ร้านเหล็ก ก็จะมาทำโกดังอยู่ตรงนี้ค่ะ ปล่อยให้เขาเช่าไปเลย กินนานๆ กินเงินเดือนกินนานๆไปเลยค่ะ ตรงนี้มันอยู่ตรงข้ามกับปั๊มแก๊สเก่าค่ะ ตอนแรกเขาว่าเขาจะมาทำปั๊มแก๊สอยู่ตรงนี้แหละค่ะ มีกระท่อมด้วย มีกระท่อมสองกระท่อม เดี๋ยวจะไปให้ลูกน้องนอนอยู่ ยังดีๆอยู่นะคะเนี่ย โอ้มีไฟด้วย ต้องต่อไฟเข้ามารถเทรลเลอร์ก็น่าจะเอามาจากบ้านนะคะเนี่ย ไม่รู้ว่าใครขับนะ เด็กๆ เด็กๆ ไปดูควายไหม ควายอยู่นู่น ควายอยู่นู่น มันกัดกันตอนนั้นน่ะ นู่น ไม่เห็นเลยว่าควายอยู่ไหน
เอาพี่บูล่ะ
เจ้าของไม่กล้าเอามาผูกไว้ตรงนี้แล้วค่ะ กลัวมันหลุดมาอีก เพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ หมามันอารมณ์ร้อนเหมือนกัน ขนาดโซ่ยังเอาไม่อยู่ค่ะ ดีนะที่ไม่มีเด็กๆอยู่ในนุ่น ขนาดเจ้าของควายก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ เพราะว่าแกก็เป็นผู้หญิงแกก็ไม่กล้าเหมือนกัน แกก็กลัวมันกัดเหมือนกัน พิษบูค่ะ
เอามาขึ้นตัวเดียว
เพราะว่าตัวพวกนี้ถ้ามันกัดแล้วมันไม่ปล่อยเลย เราก็กลัว อะไรครับพิมพ์ก็ได้ใส่ชุดงามแต่ว่า ใส่ถือกลายบ่นี่
บา
ใส่บ่ถือกลายแหม อันนี้ลูกป้าค่ะ
ซุป
ใครเกิดก่อน ใครเกิดก่อน
น้ำมิน
บ่สองคนนี่ใครเกิดก่อน ละผู้น้องขึ้นใหญ่กว่า <laughs>
อาชาตัดผมสั้น
วันนี้ผมมีแอปดีๆมาแนะนำ
เต้
69live.com แอปนี้มี stream สาวสวย ทั้งที่อยู่ใกล้และที่ทางแอปแนะนำ สามารถเข้าไปคุยหรือเลือกสรรได้ตามใจชอบ เพียงแค่สมัครแอปเท่านั้น รออะไรอะสมัครเลย ดาวน์โหลดฟรีและสมัครฟรีด้วยนะครับ 69live.com หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างคอมเมนต์ สาวๆสวยๆกำลังรอท่านอยู่
โอเคไหน
โอเคค่ะพี่น้อง
ไอเพศตัด
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊แอมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ